รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ Eureka Science นะครับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้สำหรับน้องๆชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่จะมาเสริมความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้กับน้องๆนั่นเองครับและวันนี้นะครับพี่อยากจะบอกน้องๆว่านอกจากน้องๆจะตั้งใจฟังแล้วเนี่ยเตรียมสมุดนะครับมาจดบันทึกเอาไว้ด้วย เพราะว่าเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการแบ่งเซลล์ ซึ่งอาจจะมีคำศัพท์เฉพาะทางนะครับที่น้องๆเนี่ยจะต้องจดบันทึก และต้องท่องจำเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าน้องๆเนี่ยจะได้จำได้นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับครูกวางหรือว่าอาจารย์ณัฐริการอดสถิตรอที่จะสอนน้องๆอยู่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเรื่องของการแบ่งเซลล์กันได้เลยครับ
ขอบคุณน้องโปสการ์ดมากๆเลยนะคะ มาพบกับครูกวางค่ะ กับวิทยาศาสตร์แสนสนุกนะคะ วันนี้ครูกวางจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราเรื่องการแบ่งเซลล์นั่นเองจ้า ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการแบ่งเซลล์นะ เรามาทวนความรู้เดิมกันนิดนึงนะว่าเซลล์เนี่ยคืออะไร เซลล์คืออะไรจ๊ะ เก่งมากนะคะ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต จริงปะและเราได้เรียนรู้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็มีทั้งพวกที่เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ทีเนี้ย นักเรียนสงสัยไหม บางคนบอกไม่สงสัยอะไรเลยค่ะ สงสัยเหอะสงสัยว่าจุดเริ่มต้นจากเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยมันกลายไปเป็นหลายๆเซลล์ได้อย่างไร นะคะ การที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยนะคะ เราต้องเจริญเติบโตถูกต้องไหมเพราะมันเป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ต้องสืบพันธุ์ถูกต้องไหม มันก็ต้องมีการสร้างเซลล์เพิ่มจำนวนมากๆ เพื่อพร้อมที่จะเจริญเติบโต และพร้อมที่จะสืบพันธุ์ถูกต้องไหมดังนั้นค่ะ เราจึงต้องมีกระบวนการแบ่งเซลล์ เพื่อมาเพิ่มจำนวนเซลล์ ทั้งในส่วนของเซลล์ร่างกายแล้วก็เซลล์สืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ซึ่งครูจะพาพวกเรานะคะค่อยๆไปเรียนรู้ค่ะ ถึงกระบวนการในแต่ละกระบวนการไปด้วยกัน เรามาดูส่วนแรกกันก่อนเลยเนาะก็คือในส่วนของการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะ การแบ่งเซลล์ร่างกายค่ะ จะใช้กระบวนการแบ่งเซลล์ที่เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะจ๊ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ จุดเริ่มต้นนะก็คือเริ่มจากเซลล์ร่างกาย ซึ่งมีชุดโครโมโซมเป็น 2N เราเรียกว่า 2N นี่ว่า diploid นะ diploid นั่นเองนะคะจากนั้นค่ะ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการแบ่งเซลล์ซึ่งกระบวนการในการแบ่งเซลล์หลักๆนะ แบ่งเป็น 2 ขั้นตอนใหญ่ๆก็คือการแบ่งที่นิวเคลียสและการแบ่งที่ไซโทพลาซึมนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาส่วนของการแบ่งที่นิวเคลียสค่ะเราจะมาลงรายละเอียดกันว่า มันมีขั้นตอนอะไรบ้างบางคนอาจจะแบบเริ่มตกใจคุณครูขายังจะมีต่อไปอีกเหรอคะมีจ้าไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้แน่นอนจ้า การแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเนี่ยนะคะในช่วงแรกของการแบ่งนิวเคลียสเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ระยะใหญ่ๆ คำว่า2ระยะใหญ่ๆคืออะไรก็คือ ระยะแรกเราเรียกว่าระยะ interphase ระยะที่2เราเรียกว่าระยะ M phase บางตำราเขาใช้คำว่า mitotic phase เป็นไงค่อยๆมานะค่อยๆมานะจ๊ะตอนนี้เราที่นิวเคลียสอยู่นะและในนิวเคลียสแบ่งเป็น2ระยะนะคือ interphase และ M phase ทีนี้เราจะมาเน้นกันที่จุดแรกกันก่อนคือ interphase นะคะในระยะ interphase เนี่ยนะคะก็จะสามารถแบ่งได้นะคะเป็นอีก3ระยะย่อยโอ้โหคุณครูค่ะหนูจะไหวไหมคะไหวสิจ้าสู้ๆนะใน3ระยะย่อยนี้ค่ะถือว่าเป็นหัวใจเลยนะ หัวใจของการแบ่งเซลล์เลยมันเป็นหัวใจอย่างไรเพราะในระยะ interphase เนี่ยนะคะ มันคือช่วงเวลาของการที่เราจะมีการจำลองค่ะจำลอง DNA ขึ้นมา ในระยะ interphase เนี่ยนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น3ระยะย่อยนะคะโดยแบ่งเป็นระยะ G1 S แล้วก็ G2 นั่นเองทีนี้ สงสัยแล้วใช่ไหมว่า G1 อะทำอะไร S น่ะทำอะไรและ G2 ทำอะไรนะคะอ่ะมาไล่เรียงกันทีละส่วนแบบ ช้าๆชัดๆกันเลยนะคะคืออย่างนี้ค่ะในช่วงของ interphase เนี่ยอย่างที่ครูได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการจำลองเนาะเป็นการจำลองโครโมโซมเป็นการจำลอง DNA เพิ่มนั่นเอง ในระยะแรกเนี่ยนะคะก็คือเป็นเหมือนระยะเตรียม นะคะเป็นระยะก่อนสร้าง DNA คือระยะ G1 ก่อนที่จะมีการจำลองเพิ่มในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนเตรียมวัตถุดิบต่างๆที่จำเป็นที่จะพาเซลล์เนี่ยเข้าสู่ในระยะ S ระยะ S เนี่ยนะคะมันย่อมาจากคำว่า synthesis เลยที่แปลว่าสังเคราะห์ระยะนี้นะคะก็จะมีการสร้าง DNA นะคะแล้วก็มีการจำลองตัวโครโมโซมเพิ่มอีกหนึ่งชุดนั่นเอง นะคะและเมื่อสิ้นสุดกระบวนการในระยะนี้มันก็จะเข้าสู่ระยะ G2 คือระยะหลังสร้าง DNA ซึ่งเป็นระยะที่จะเตรียมตัวพาเซลล์เนี่ยเข้าสู่เฟสต่อไปก็คือ M phase หรือ mitotic phase นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนะคะนักเรียนถ้าเขาถามว่าระยะไหนยาวนานสุดให้นักเรียนตอบไปเลยว่า interphase Interphase เป็นระยะที่กินเวลานานสุด โอเคไหมจบแล้วนะ จบที่ interphase แล้วนะ ต่อมาค่ะ เราเข้าสู่ M phase M phase เนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 4 ระยะย่อยมาจ้ะ อีก 4 ระยะย่อยเลยนะ คุณผู้ชม 4 ระยะย่อยคืออะไรบ้าง 1. ระยะ prophase 2จ้ะ คือระยะอะไรจ๊ะ metaphase 3จ้ะ คือระยะอะไรจ๊ะ anaphase และ 4 คือระยะ telophase เป็นไง ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแค่ฟังชื่อก็ทำไมฮะ ตื่นเต้นแล้ว บางคนบอกคุณครูหามันยากนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าเราตั้งใจ แล้วเดี๋ยวดูเทคนิควิธีจากครูนะ ครูมั่นใจค่ะ พวกเราทำได้แน่นอนนะ ทุกคนคิดว่าเพื่อนๆทำได้ไหมทำได้ เก่งมากนะคะ มาดูระยะแรกกันนิดนึง prophase ขีดเส้นใต้คำว่า pro ขีดเส้นใต้เอาไว้จ้ะตรงคำว่า pro ให้จำว่า pro เนี่ยแปลว่าก่อน pro เนี่ยแปลว่าก่อน เพราะฉะนั้นระยะนี้เนี่ยนะคะเป็นระยะก่อนที่จะมีเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในระยะนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นนะคะการเริ่มสลายตัวของเยื่อหุ้มนิวเคลียส และแน่นอนค่ะสิ่งที่จะโผล่มา ตึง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 ก็คือเซนทริโอ เซนทริโอนี่นะคะก็จะเป็นออร์แกเนลหนึ่งภายในเซลล์ค่ะที่ทำหน้าที่สร้างเส้นใหญ่ที่ชื่อว่า mitotic spindle นะหรือ mitotic spindle fiber นั่นเอง เจ้าเซนทริโอเนี่ยค่ะก็จะทำตัวเหมือนแบบแมงมุมอ่ะเหมือนสไปเดอร์แมนอะไรอย่างงี้ปล่อยใย ปล่อยใยไปจับที่บริเวณ kinetochore นะคะเพื่ออะไรเพื่อจะใช้ในการควบคุมค่ะควบคุมในขณะที่จะมีการแบ่งเซลล์ เพราะฉะนั้นหากเราส่องการเปลี่ยนแปลงหรือการแบ่งเซลล์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะนักเรียนก็จะเห็นแบบในภาพเลยก็คือมันจะมีการเปลี่ยนนะคะรูปร่างหน้าตาภายใต้กล้องนะนั่นก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คืออะไรคะตำแหน่งนั่นเอง ตำแหน่งของโครโมโซมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะโอเคเนาะ ต่อมาค่ะเข้าสู่ pro แล้วนะ prophase ปุ๊บเตรียมตัวแล้วจ้าจาก prophase จากแป๊บเดียวจากกระพริบตาพรึบไปเลยจ้าระยะต่อไปคือระยะ metaphase ให้จำง่ายๆ meta medium meta medium medium แปลว่า ตรงกลางMM เหมือนกันไง meta medium meta medium MM เหมือนกันตรงกลางอะไรอยู่ตรงกลาง ในระยะนี้นะคะหากมองภายใต้กล้องจุลทรรศน์นักเรียนจะเห็นโครโมโซมนะคะมาเรียงตัวค่ะเรียงตัวแบบนี้เลย เป็นแถวอยู่ตรงกลางเลย ชัดเจนมากเลย ซึ่งถามว่าระยะนี้นะคะมีบทบาทและมีความสำคัญอย่างไรในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ มันเหมาะในแง่ของการที่เราจะนับจำนวนโครโมโซม เพราะมันชัดเจนไงค่ะเอามันมาเรียงตัวตรงกลางถูกไหมในขณะเดียวกันค่ะ มันเหมาะสำหรับการศึกษารูปร่างโครโมโซมในระยะนี้ค่ะ จากนั้นจะเดินทางต่อไปค่ะพรึบเดียวค่ะ สู่ระยะต่อไปคือระยะแอนนาเฟสนะจ๊ะ ระยะแอนนาเฟสเนี่ยเป็นระยะที่แบบว่าโครโมโซมนะคะเริ่มแยกตัวออกจากกัน2ฝั่งนะคะแอนนาเฟสแยกออกจากกัน2ฝั่งนะเริ่มจะกลายไปเป็นอะไรคะกลายไปเป็น2เซลล์แล้วเนาะแยกออกจากกันมันแยกได้อย่างไร นักเรียนจำเส้นใย mitotic spindle ได้ปะ นั่นแหละค่ะเป็นฝีมือของเขา คือเส้นใย mitotic spindle ที่จับอยู่บริเวณ kinetochore เนี่ยนะคะก็จะหดสั้นหดสั้นแล้วก็ดึงพรึบ ทำให้โครโมโซมเนี่ยนะคะแยกออกจากกัน2ฝั่งนั่นเอง ยากไหมไม่ยากจ้ะไม่ยากเลยนะจากนั้นค่ะเข้าสู่ระยะสุดท้าย คือระยะเทโลเฟส เทคนิคการจำขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้เทโลเทเลเทโลเทเลเทโลเทเลเทเลแปลว่าอะไรคะ เทเลแปลว่าไกล ใช่ไหมแปลว่าไกลนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะนี้เนี่ยค่ะเป็นระยะที่เซลล์เนี่ยจะแยกออกจากกันไกลละนะแยกออกจากกันเรียบร้อยกลายเป็น2เซลล์มันก็จะเป็นการสิ้นสุดนะคะกระบวนการในส่วนของการแบ่งในส่วนของนิวเคลียสแล้วก็จะเป็นการคอดเว้านะคะในการแบ่งของไซโทพลาซึมต่อไปแต่ถ้าเป็นเซลล์พืชเนี่ยนะคะก็จะมีการแบ่งสร้างขึ้นมานะคะในส่วนที่เรียกว่า cell plate นั่นเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยที่ครูพูดกับเราเราเรียกมันว่าวัฏจักรเซลล์ จบนะจบในส่วนของไมโทซิส และเมื่อสิ้นสุดกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสค่ะนักเรียน จำได้ไหมครูบอกว่าเริ่มต้น 1 เซลล์ชุดโครโมโซมกี่ N 2N สิ้นสุดการแบ่งเซลล์ค่ะนักเรียนจะได้เซลล์นะคะ2เซลล์ซึ่งชุดโครโมโซมเป็น 2N เท่าเดิมเหมือนเดิมทุกประการนั่นเองค่ะ จบไหมจบนะ นี่คือไมโทซิสใช้สำหรับแบ่งเซลล์ร่างกาย ทีนี้ค่ะเรามาดูการแบ่งเซลล์อีกประเภทหนึ่ง ก็คือเซลล์สืบพันธุ์ถ้าเราพูดถึงเซลล์สืบพันธุ์ในสิ่งมีชีวิตนักเรียนคิดถึงอะไรคะ เก่งมากสเปิร์มหรืออสุจินะคะและก็เซลล์ไข่นั่นเอง อสุจินะคะก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในขณะที่ไข่นะคะก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียถูกต้องไหมถ้าเราพูดถึงเรื่องของการปฏิสนธิเราพูดกันตรงๆเนี่ยมันคือวิทยาศาสตร์เธอ อสุจิ1ตัวกุ้ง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 ว่ายมาไข่1ใบปึ้งเข้าไปรวมกัน อสุจิจะมีชุดโครโมโซมแค่ครึ่งเดียวคือ N เดียว รวมกับไข่ซึ่งมีชุดโครโมโซมแค่ครึ่งเดียวคือ N เดียวเหมือนกัน N บวก N ได้เป็น N บวก N ได้เป็น 2N ก็จะกลายไปเป็นไซโกตซึ่งมีชุดโครโมโซมเป็น 2N เป็นแฮปพลอยด์มารวมกับแฮปพลอยด์ได้เป็นดิพลอยด์นั่นเอง คำถามคือ คุณครูคะ แล้วไมโอซิส มันแบ่งเซลล์แตกต่างจากไมโทซิสอย่างไร นี่แหละค่ะคือประเด็นที่เราจะพูดกันต่อไป ต้องบอกอย่างนี้นะครูกวางมองว่าถ้าเราจำและเข้าใจการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้อะ ไมโอซิสคือหลับตาเธอ จริงเหรอคะคุณครูหลับตาเลยแบบสบายอะเธอง่ายมาก จุดเริ่มต้นจะเล่าให้ฟังงี้ นักเรียนขาการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนาะเราใช้ในการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้ว จุดเริ่มต้นของเซลล์เนี่ยก็คือเป็น 2N เหมือนกันนะเซลล์ตั้งต้นเนี่ย1เซลล์เป็น 2N เหมือนกัน และมันก็จะเข้าสู่กระบวนการเหมือนไมโทซิสเป๊ะเลย นะโดยแบ่งออกเป็นอะไรคะ interphase แล้วก็อะไรคะ M phase M phase ก็จะแบ่งเป็น prophase metaphase anaphase และ telophase เหมือนกันเลย แต่นักเรียนรู้ไหมว่าไมโอซิสเนี่ย ทำแบบเนี้ย2ครั้ง ทันนะไมโทซิส1ครั้งจบไมโอซิสกี่ครั้งคะ2ครั้ง แค่นั้นเอง ง่ายไหมดูง่ายมากแต่ บางคนบอกว่าครูคะหนูไม่ชอบแต่เลยอะค่ะ แต่มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยซ่อนอยู่นิดนึงนิดเดียวไม่ยากไม่ยากเปิดใจตั้งใจฟังทำได้แน่นอน อ่ะเมื่อกี้ครูบอกว่าไมโทซิสระยะไหนกินระยะเวลานานสุดจำได้ปะ ตอบ อินเตอร์เฟส แล้วไมโอซิสล่ะคะคุณครูยังคงเป็นอินเตอร์เฟสอยู่ไหม ไม่จ้ะ ในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยนะคะมันจะไปกินระยะเวลานานสุดที่ระยะที่เรียกว่า โปรเฟส 1 ทำไมจึงนาน ในระยะโปรเฟส 1 นี้นะคะจะมีกระบวนการที่น่าตื่นเต้น1กระบวนการ นั่นก็คือการที่โฮโมโลกัสโครโมโซมจ้ะเข้ามาทำไมกันจ๊ะเข้ามาจับคู่กันเราเรียกการจับคู่กันของโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยนะคะว่าการซินแนปซิส ซึ่งในขณะที่เขามาจับกันแล้วปุ๊บเขาก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครโมโซม การแลกเปลี่ยนนั้นเนี่ยนะคะเราเรียกกระบวนการนี้ว่า crossing over ยากไหมไม่ยาก ทำไมต้องมีอ่ะคุณครูไม่มีได้ปะ เขาบอกเลยนะว่าการ crossing over ในช่วงของ prophase 1 เนี่ยทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยนะคะมีความหลากหลายค่ะนักเรียนนะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะมีลักษณะเฉพาะตัวของตัวเอง จาก prophase 1 ก็เข้าสู่ metaphase 1 โครโมโซมเรียงตัวตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ anaphase 1 telophase 1 เหมือนเดิม ซึ่งเมื่อจบการแบ่งเซลล์ในช่วงของ meiosis 1 ช่วงแรก จบ meiosis 1 แล้วปุ๊บ สิ่งที่ได้คืออะไร เราจะได้เซลล์ใหม่กี่เซลล์ทาย ครูชู2แล้วค่ะ ตอบค่ะ2เซลล์นะคะ แต่ ชุดโครโมโซมจะเหลือแค่เพียง N เดียว ฟังดีๆนะ แล้วอย่าไปผิดที่ไหนนะ เริ่ม 2N จบไมโอซิส 1 ได้ 2 เซลล์ แต่แต่ละเซลล์มีแค่ N เดียว โอเคนะ จากนั้นเนี่ยเซลล์ตัวนี้ก็จะเดินทางต่อ ตุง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 ไปต่อ เข้าสู่ระยะที่เรียกว่า ไมโอซิส 2 ก็คือช่วงของการแบ่งเซลล์ช่วงที่ 2 ไมโอซิส 2 ถามว่าเหมือนไมโอซิส 1 ไหม เหมือนนะ ระยะคงอยู่ทุกอย่างเหมือนกันแบบเป๊ะๆก็คือมี prophase 2 นะคะ มี metaphase 2 นะคะ มี anaphase 2 และมี telophase 2 แต่อีกแล้วคือเมื่อสิ้นสุดกระบวนการค่ะ จาก 2 เซลล์ที่เป็นเซลล์ตั้งต้นเนาะมันทำงานพร้อมกัน มันก็จะได้ออกมาอีก 2 เซลล์ แต่แต่ละเซลล์ก็จะมีชุดโครโมโซมก็เป็นเพียงแค่ N เดียวเท่าเดิม ทันนะ เพราะฉะนั้นถ้าครูจะพูดว่าไมโอซิสนั้นเนี่ยแบ่งกี่ครั้ง ในกระบวนการนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้น 2 ครั้งก็คือไมโอซิส 1 และไมโอซิส 2 สิ้นสุดกระบวนการครูจะได้เซลล์ทั้งหมดกี่เซลล์ก็ต้องตอบเลยว่า 4 เซลล์ 4 เซลล์ และแต่ละเซลล์มีชุดโครโมโซมเท่าไหร่ N เดียวคือครึ่งเดียวคือเป็นแฮปพลอยด์นั่นเอง ทันเนาะไม่ยากเนาะ ทีนี้ก็คือเกิดคำถามใช่ไหมว่า แล้ว4เซลล์นี้คืออะไรแล้วเป็นอะไรต่อไป อย่างที่เราได้ทราบไปแล้วเบื้องต้นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คืออสุจิ4เซลล์นี้นะคะจะกลายไปเป็นสเปอร์มาติด เพื่อรอการ differentiation หรือการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง กลายไปเป็นสเปิร์ม ส่วนถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะใน4เซลล์เนี้ย จะเป็นเซลล์ไข่ได้จริงๆแค่เพียง1เซลล์ ที่เหลือก็จะสลายหายไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นจ้า ผู้หญิงเราจึงตกไข่เดือนละฟองนี่สลับกันเลยซ้ายขวากึ่งๆผู้หญิงตกไข่เดือนละฟองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ อ่ะมาทวนกันนิดนึง การแบ่งเซลล์แบ่งเพื่ออะไร แบ่งเพื่อเพิ่มจำนวนของเซลล์ถูกต้องไหมคะทำไมต้องเพิ่มเพราะสิ่งมีชีวิตต้องเจริญเติบโต นะคะและในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตต้องสืบพันธุ์ ดังนั้นการแบ่งเซลล์เราจึงแบ่งออกเป็น2วิธีตามชนิดของเซลล์ก็คือเซลล์ร่างกายกับเซลล์สืบพันธุ์ ซึ่งเซลล์ร่างกายคือส่วนไหนเนี่ยผิวหนังนะคะอย่าจับนะคะนักเรียนเดี๋ยวหลุดนะยุ่ยตามมือเลยนะคะพวกนี้ คือเซลล์ร่างกาย เราจะใช้กระบวนการที่เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเซลล์แม่เริ่มต้นกี่ N 2N สิ้นสุดกระบวนการได้เซลล์ลูก2เซลล์และแต่ละเซลล์มีกี่ N คะ 2N และเหมือนเซลล์แม่แบบทุกประการ จบนะ นี่คือภาพรวมของเรื่องการแบ่งเซลล์ ต่อมาไมโอซิส ใช้สำหรับการแบ่งเซลล์อะไรใช้สำหรับการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ เริ่มต้นเซลล์แม่มีชุดโครโมโซมเท่าไหร่ 2N มีการแบ่งเซลล์กี่ครั้ง 2 ครั้ง ครั้งแรกจบไมโอซิส 1 ได้เซลล์ลูก N เดียว 2 เซลล์ ครั้งที่ 2 จบไมโอซิส 2 ได้เซลล์ลูก N เดียว 4 เซลล์ เพราะฉะนั้นสิ้นสุดกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะได้เซลล์ลูก 4 เซลล์และแต่ละเซลล์มีชุดโครโมโซมเป็นเพียง N เดียวเท่านั้น ยากไหม ไม่ยากไม่ยากเลย จุดเน้นในบทเรียนนี้นะคะ เพียงแค่นักเรียนเข้าใจค่ะว่าไมโทซิสใช้สำหรับอะไรไมโอซิสใช้สำหรับอะไร และในแต่ละกระบวนการนั้นเนี่ยมีความสำคัญหรือความแตกต่างกันอย่างไร อะไรคือ crossing over อะไรคือ synapsis เพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนจะสามารถที่จะแบบ ผ่านเรื่องการแบ่งเซลล์ได้แบบง่ายๆ สบายๆ แน่นอนค่ะ
มาพักสมองกับพี่สักครู่หนึ่งนะครับก่อนจะไปทำแบบทดสอบเพื่อวัดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งเซลล์ว่าน้องๆเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยยังไม่เข้าใจหรือว่าไม่มั่นใจข้อไหนเนี่ยอาจจะลองตอบไปก่อนได้แล้วมารอฟังเฉลยพร้อมคำอธิบายกับครูกวางกันนะครับ
มาค่ะนักเรียนเรามาดูในส่วนของแบบทดสอบนะคะ เรื่องการแบ่งเซลล์กันเลยนะจ๊ะอ่ะข้อแรกไม่ยากไม่ยากตลอดหลับตาทำได้เลยบางคนบอกว่าหลับตาไม่เห็นโจทย์นะจ๊ะเขาบอกว่าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มี 12 โครโมโซมขีดเส้นใต้ไว้ก่อนครูเป็นประเภทว่าถ้าเห็นอะไรที่เป็นตัวเลขขีดเสมอ วงก็ได้ เมื่อสิ้นสุดกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสขีดเส้นใต้ไมโทซิส Keyword นะคะแล้วเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นแต่ละเซลล์เนี่ยมีกี่โครโมโซมนักเรียนค่ะจุดเน้นของโจทย์ข้อนี้คืออะไรไมโทซิสจำได้ไหมว่าไมโทซิสคือการแบ่งเซลล์อะไร เก่งมากการแบ่งเซลล์ร่างกายจ้าซึ่งการแบ่งเซลล์ร่างกายจุดเริ่มต้นโครโมโซมเป็นเท่าใดสิ้นสุดการแบ่งเซลล์เหมือนเดิมทุกประการจริงไม่จริงถูกต้องไหมคะไมโทซิสเนี่ยมันเริ่มต้นจากเซลล์แม่เป็น 2N สิ้นสุดกระบวนการได้เซลล์ลูก2เซลล์แต่ละเซลล์มี 2N เท่าเดิม ดังนั้นถ้าเซลล์แม่เขาเริ่มด้วย12เซลล์ลูกเมื่อสิ้นสุดกระบวนการก็ต้อง 12 ด้วยจ้ะคำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้ององูนั่นเองนะคะยากไหมไม่ยากบอกเลยว่าไม่ยากสบายๆหลับตาทำก็ทำได้นะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของข้อต่อไปข้อที่2นะคะเขาบอกว่าการจำลองโครโมโซมขีดเส้นใต้จำลองโครโมโซม นะคะมีความสำคัญต่อการแบ่งเซลล์อย่างไร อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเจอข้อสอบหรือแบบทดสอบที่ตัวเลือกยาวๆนะไม่อยากให้ใจร้อนไม่อยากให้แบบเห็นปุ๊บตอบปั๊บเห็นปุ๊บตอบปั๊บคือพยายามตรวจสอบทุกตัวเลือกให้ดีก่อนนะคะ กอไก่ค่ะเขาบอกว่าทำให้เซลล์ลูกเนี่ยมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์แม่ หรือขอไข่ทำให้เซลล์ลูกมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง หรือคอควายทำให้เซลล์ลูกมีจำนวนโครโมโซมเป็น2เท่าของเซลล์แม่ หรืององูทำให้เซลล์ลูกมีจำนวนโครโมโซมแตกต่างจากเซลล์แม่ จริงๆอ่านปุ๊บเนี่ยรู้เลยนะ ข้อแรกที่ควรตัดทิ้งคือแตกต่างจากเซลล์แม่เป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้นะคะกับอีกหนึ่งข้อที่ควรตัดทิ้งนะคะก็คือ เป็น2เท่าของเซลล์แม่คือการแบ่งในที่นี้นี่นะมันมีได้แค่2กรณีถ้าเป็นเซลล์ร่างกายคือเหมือนแม่ทุกประการ นะจากกระบวนการแบ่งที่ได้2เซลล์แต่ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์จะลดลงครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นการเพิ่มเป็น2เท่าไม่มีกระบวนการใดค่ะที่สามารถจะทำให้เกิดลักษณะดังกล่าวได้ข้อคอควายก็ตัดทิ้งนะคะ เหลือ2ข้อกอไก่ขอไข่ ตอบข้อกอไก่จ้ะเพราะอะไร นะคะเพราะเขาต้องการจำลองเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่ว่าเวลาที่แบ่งเซลล์แล้วเนี่ยนะคะทั้ง2เซลล์ที่ได้เมื่อสิ้นสุดกระบวนการล้วนแล้วแต่มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์แม่ทุกประการนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมถ้าไม่ยากไปต่ออีกสักข้อหนึ่งบางคนบอกพอแล้วค่ะพอเถอะคุณครูหนูเหนื่อยแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยสู้ๆนะข้อ3ค่ะเขาบอกว่าถ้าต้องการนับจำนวนโครโมโซมควรศึกษาในระยะใดของการแบ่งเซลล์ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้นับจำนวนโครโมโซมเมื่อสักครู่เพิ่งพูดไป ระยะในการแบ่งเซลล์มีกี่ระยะ 4 นะ อันนี้คือพูดถึงในระยะ M phase แล้วนะ M phase แบ่งเป็น 4 ระยะหลัก คือ 1 prophase 2 metaphase 3 anaphase และ 4 คือ telophase นะคะ อันนี้คือ 4 ระยะย่อยของ M phase แล้วเมื่อสักครู่พูดไปแล้ว ให้จำว่า meta medium meta medium meta medium คือตรงกลาง ระยะ metaphase เป็นระยะที่โครโมโซมนั้นเนี่ยเรียงตัวตรงกลาง เฮ้ย แล้วมันดีอย่างไร มันเป็นระยะที่ทำให้เราเนี่ยนะคะ เห็นโครโมโซมชัดเจน เห็นชัดเจนไม่พอนะคะ เป็นระยะที่เราเนี่ยนะคะ สามารถนับจำนวนโครโมโซมได้ง่ายที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ ตอบอะไรดี interphase metaphase anaphase หรือ telophase ตอบอะไรคะ metaphase นั่นเองค่ะ ข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ไม่ยากอีกแล้วนะคะ ไม่ยากก็ต้องไปต่อค่ะ ต้องไปต่อต้องสู้ๆนะ กับข้อที่ 4 มาดูกัน การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะบางคนบอกเห็นโจทย์ข้อนี้แล้วท้อคุณครูค่ะ ยาวมาก การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสขีดเส้นใต้ไปก่อน หา keyword ให้เจอขีดเส้นใต้ก่อน นิวเคลียสมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอย่างไร ขีดเส้นใต้ไมโทซิสด้วย แสดงว่าจุดเน้นของข้อนี้เนี่ยนะคะ เขาต้องการรู้ว่าไมโทซิสกับไมโอซิสต่างกันอย่างไรจริงจริงไหมซึ่งตอนเราเรียนเราพอจะจำได้ไหมไมโทซิสแบ่งเซลล์ร่างกายไมโอซิสแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ แน่นอนมันต่างกันตั้งแต่ชนิดของเซลล์เริ่มต้นที่เราจะแบ่งแล้ว และในขณะเดียวกันผลลัพธ์หรือสุดท้ายที่ได้จากการแบ่งเซลล์ก็ไม่เหมือนกันถูกไหมเมื่อเราสรุปความรู้ในหัวได้ประมาณนี้แล้วมา เรามาดูตัวเลือกกันแต่ละตัวเลือกเลยกอไก่เขาบอกว่ามีการแบ่งนิวเคลียสครั้งเดียว และได้เซลล์ลูก2เซลล์ แต่ละเซลล์เนี่ยมีชุดโครโมโซมลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์แม่ อะไรผิด ตัวเลือกนี้อะไรผิด เขาบอกว่าได้เซลล์ลูก2เซลล์ไง เพราะเมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส เราได้เซลล์ลูกทั้งหมด 4 เซลล์ แต่ชุดโครโมโซมลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์แม่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งจ้านะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อขอไข่เขาบอกว่ามีการแบ่งนิวเคลียสเนี่ยครั้งเดียวนะ แต่ได้เซลล์ลูก 4 เซลล์ แค่ประโยคนี้ตัดทิ้งได้เลย เพราะอะไร แบ่งครั้งเดียวแต่ได้เซลล์ลูก 4 เซลล์ ใช่หรอ ไม่ใช่ ต้องแบ่ง 2 ครั้งและได้เซลล์ลูก 4 เซลล์ เพราะจุดเริ่มต้นของไมโอซิสเนี่ยนะ เขียนแบบเป็นแผนภาพให้เห็นง่ายๆก็คือ 2n ใช่ปะจบครั้งที่ 1 เป็น n เดียว 2 เซลล์ และจบครั้งที่ 2 ได้เป็น n เดียว 4 เซลล์แบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่นอนจ้ะคอควายจ้ะมีการแบ่งนิวเคลียส 2 ครั้ง ได้เซลล์ลูก 2 เซลล์ อันนี้ก็ผิด ถูกไหม2ครั้งได้เซลล์ลูก2เซลล์คือไม่ต้องอ่านต่อก็ต้องพอแค่นี้นึกออกไหมไม่ต้องอ่านต่อก็ต้องพอแค่นี้เพราะว่าผิดแน่นอนแบ่ง2ครั้งได้เซลล์ลูก4เซลล์นะจ๊ะ ครูขาตัวเลือกนี่จะข้อสุดท้ายแล้วนะคะ งองูจะมีการแบ่งนิวเคลียส2ครั้งได้เซลล์ลูก4เซลล์และมีข้อมูลทางพันธุกรรมต่างจากแม่ ถูกหรือผิดข้อนี้ถูกนะถูกชัดเจนมากๆเพราะอะไรดูจากแผนภาพที่คุณครูเขียน เริ่มต้น 2n ได้เซลล์ลูก n เดียว2เซลล์จบปุ๊บนะคะ แบ่งต่อครั้งที่2ได้ n เดียว4เซลล์ถูกต้องไหมและเซลล์ลูกที่ได้เนี่ยมีข้อมูลพันธุกรรมที่แตกต่างไปจากเซลล์แม่เพราะอะไรเพราะในกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะมีขั้นตอนที่เรียกว่า crossing over จำได้เปล่า ซึ่ง crossing over เนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่จะมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครโมโซมนั่นเองจ้ะ และนี่แหละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือแบบทดสอบในเรื่องของการแบ่งเซลล์นั่นเองค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมถ้าเราตั้งใจทำได้แน่นอนค่ะ
น่าเสียดายจังนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ Eureka Science แล้วนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมหมั่นทบทวนหาความรู้นะครับ อ่านโน้ตที่จดบันทึกเอาไว้ หากไม่เข้าใจอันไหนเนี่ยก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อย่าปล่อยผ่านนะครับ เพราะพี่เชื่อว่าความรู้มีอยู่รอบตัวเรา อยู่ที่ว่าน้องๆเนี่ยจะขยันหาความรู้เอามาใส่ตัวหรือเปล่านั่นเองครับ วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ